อ่านี่คือเตะขาวอร์มก่อนจะทำแอเรียลใช่ไหมครับ โอเคอ่ะ
มีอยู่ท่าเดียวนี่แหละที่ต้อง
อ่าหลังจากกลับมานะครับยังไม่เคยทำเลยนะครับยังไม่ได้ทำเลยไม่ไม่ซ้อมด้วยนะครับแค่วอร์มเตะขาอย่างเดียวอ่ะไปดูกันครับว่า เป็นไงนะครับผม เรายังจะจำได้ไหมที่เขาเล่นบนเวทีเขาแสดงบนเวทีนะครับ โอเคเด็ดขาดมากครับแต่ว่า
เอาใหม่อีกรอบนึงนะ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ถ่ายต่อเลยถ่ายต่อเลย
อ่าโอเค
ถ่ายต่อเลยพอให้ดูความเรียวๆ
เพราะว่า อ่าเรียวๆเรียวๆอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้แอนน้อยไปนะครับเป็นตัว C นะครับต้องการตัว O นะ
ตั้งแต่กลับมานะคะเราไม่เคยวอร์มท่าแอนแอเรียลเลยสักครั้งแม้แต่นิดเดียวนะคะมีแต่แบบ
อ่า อ่า
ลองแบบท่าพวกซิกแซกอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าเห็นครับโอเคก็ได้นะครับสบายๆนะครับ